สวัสดีครับ วันนี้นะครับ First Run นะครับกับ Puma Deviate Nitro นะครับ First Run เลยนะครับ แล้วก็ Puma แมวน้อยกลับมาแล้วนะครับ ห่างหายไปนานหรือว่าแทบจะไม่ค่อยมีรองเท้าวิ่งออกมาเลยนะฮะ เมื่อก่อนผม ชอบ Michael Schumacher ก็จะมีรองเท้าของสไตล์ของ F1 เขานะครับ รองเท้ารถแข่งนะครับและถ้าย้อนกลับไปเนี่ยสมัยเด็กๆเลยนะครับที่ผมเล่นฟุตบอลเนี่ย รองเท้านี่ต้อง Puma นะครับผมเป็นประตูเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นพีเตอร์ชิลตันครับ แต่ถ้าใคร ติดตามฟุตบอลเนี่ยแน่นอนครับ Puma นี่เอกลักษณ์ก็คือ เสือเตี้ยดิเอโกมาราโดน่าแน่นอนนะครับและช่วงหลังๆมานี้ ไม่มีใครไม่รู้จักครับ ยูเซนโบลต์นะครับ brand ambassador ที่ สุดยอดนะครับ เอาละคู่นี้นะครับก็เป็น รุ่นที่เขาทำออกมานะครับถ้าใครติดตามผมเนี่ยก็ เคยเห็นภาพอยู่นะฮะรองเท้าที่จะมีออกมา ในปีนี้นะครับผมก็ลงไว้ให้นะครับมีหลายยี่ห้อหลายรุ่นด้วยกันรวมทั้งเจ้านี้ด้วยเจ้า แมวน้อยนะครับ Puma นะฮะคู่นี้ ออกมาเนี่ยนะครับรุ่นนี้นะครับ โทษฮะ segment นี้เนี่ยครับ ออกมาด้วยกันเนี่ย4รุ่นด้วยกันนะครับ คู่นี้ <coughs> เป็น พระรอง รุ่นรองท็อปนะครับ เดี๋ยวเทนเทนสั่งมาแล้วนะครับElite นะครับ ใน Deviate Nitro Elite นะครับ เป็นสำหรับตัว Super Shoe เขานะฮะแต่คู่นี้เนี่ยถ้าเทียบนี่ก็จะเป็นเหมือนกับคล้ายๆกับ TC นะครับPegasus นะฮะใน segment นั้นนะครับแต่จริงๆนะสำหรับส่วนตัวผมแล้วเนี่ยนะครับหลังจากที่วิ่งไปแล้วเนี่ยนะครับ ผมว่า มันครบเครื่องเลยนะครับ เอาแหละมาว่ากันนะครับ upper เขานะฮะ ข้างบนเนี่ยนะครับเป็นผ้าใบนะครับ mesh นะครับ แล้วก็มีรูระบายดีมากนะครับลุยฝนวันนี้นะครับระบายดีมากๆไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ยนะฮะผม ขอตินิดนึง <laughs> ก็คือ เรื่องของ ดีไซน์นะฮะบริเวณ eyelet เขาเนี่ยนะครับ overlay เนี่ยผมว่ามันหนาแล้วก็ แข็งไปนะครับ นะฮะแล้วก็ มันทำให้ หนักเพิ่มน้ำหนักรองเท้าคู่นี้นะครับ ลิ้นไม่มีปัญหาเลยนะครับลิ้นดีมากนะครับแล้วก็เป็นแบบเขาจะทำเหมือนถุงเท้านะครับด้านในนะครับ ส่วน เรื่องดิ้นเนี่ยไม่มีแน่นอนเพราะว่ามันเป็นซองนะครับ เชือกเป็นแบบไนลอนนะฮะแล้วก็แบนแล้วผมชอบลายนี้นะฮะเก๋ดีนะครับและสีนี้ด้วยนะฮะผมชอบนะฮะทำให้นึกถึงรองเท้าคู่แรกที่ผมใส่วิ่งนะครับมาราธอน นี่นะครับแต่คนละเรื่องกันเลยนะฮะ <coughs> คู่นั้นขอลืมไปเลย <laughs> โลโก้นะฮะแน่นอนนะครับ นะฮะเป็น ลักษณะนี่แหละครับ นี่เลยนะฮะเสือน้อยนะครับ Puma ตรงบริเวณข้อเท้านะฮะโดยเฉพาะด้านขวาผมมีปัญหา นะครับ heel cup เขานะครับ heel cup เขาก็โอเคจะเห็นเด่นมากเลยนะครับด้านข้างเนี่ยนะครับนะฮะก็คือเป็นโฟมบุ นะครับเพื่อให้ล็อกกระชับกับข้อเท้านะครับแต่ผมว่ามันเยอะไปนะครับหนามากๆแต่ก็แล้วก็ตรงบริเวณ เอ็นร้อยหวายเนี่ยนะครับนะฮะด้านหลังนะครับ มัน ข้างขวาไม่เท่าไหร่ นะครับแต่ข้างซ้าย นะครับ ถ้าไม่ทราบใครเนี่ยนะฮะ จะ เสียดสีกับ เอ็นร้อยหวายมากๆเลยนะครับก็จะมีปัญหานิดนึงแต่อันนี้ผมยังไม่ได้ร้อยเชือกอันนี้คือเชือกแบบมาเดิมๆเลยนะครับผมยังไม่ได้ร้อยแบบล็อกดาวน์นะฮะเดี๋ยวต้องไปเปิดตำรา คลิปของอาจารย์พัฒนะครับดูเดี๋ยวมันร้อยใหม่นะครับ ตรงบริเวณข้อเท้าเนี่ย ไม่ค่อยล็อกนะฮะเพราะฉะนั้น2จุดด้อยที่เจอเนี่ยนะครับ ของ upper เนี่ยก็คือเจ้า eyelet นะฮะส่วนตัวผมนะฮะแล้วก็บริเวณข้อเท้านะครับที่ไม่ค่อยล็อกเท่าไหร่นะครับ ข้อข้างซ้ายเนี่ยล็อกดีดีเกินไปแต่ข้างขวาเนี่ยค่อนข้างจะหลวมนิดนึงนะครับคู่นี้ ผมจัดมาเนี่ยนะครับคือเผื่อไว้นะฮะคู่นี้สั่งมาจาก Puma USA นะครับUS 11.5 ผมเผื่อไว้ผมคิดว่า อาจจะหลวมนะครับปรากฏว่าคู่นี้ ความยาวได้ แต่ หน้าเท้า จะแคบให้พื้นที่มาแคบนะครับ เดี๋ยวเราไปฟัง นี่ 10-10 รีวิวสั้นๆ
วันนี้ก่อนมาลอง Puma Nitro ผมวิ่งด้วย Carbon X รุ่นเก๋ากึกของผม
นี่ครับดู
เก๋ากึกครับ
ทะลุแล้วครับ
เก๋ากึก แล้วก็เจอคุณหมอครับ
เป็นไง
ยืม Puma Nitro คู่นี้ไซส์ 11.5 US แต่ว่าผมลองแล้ว ครับไปหน่อยก็
2E จะลำบาก
2E จะต้องเผื่อไซส์เยอะๆเลยล่ะครับ เผื่อ1ไซส์เต็มๆเลย ผมอาจจะต้องใส่ 12.5 หรือ 13 เลยครับก็
จริงๆผมก็ต้อง12นะ
ครับแต่ว่า
ทีนี้เราเผื่อไว้เราไม่รู้ไง
คือรองเท้าให้ volume มาน้อย ให้พื้นที่ในรองเท้ามาน้อยอะครับ แต่ว่าความยาวของรองเท้าก็จะเท่ากับแบรนด์อื่น แต่ว่า เนื้อที่ข้างในรองเท้าให้มาน้อยมาก แล้วก็ ก็รวมๆก็ feeling นะครับ feeling ก็ firm แน่นเด้งแต่ดีดนี่ผมว่ามันยังสู้แบรนด์อื่นไม่ได้ครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าเด้งดีแล้วก็
วิ่งแล้วคล้ายๆมีนึกถึงรุ่นไหนไหม
มีนึกถึงรุ่นไหนไหมก็ Adios อะครับ แต่ Adios มันจะหนึบกว่านี้ แต่อันนี้มันจะ
อือฮึ
Adios Pro จะหนึบกว่านี้ แต่ว่าอันนี้มันจะ firm แน่นนะครับ
RC อ่ะ
RC ไม่ใช่แนวนี้ RC มันเหมือน จะไม่แน่นเท่านี้ครับ
อ่าฮะแต่ความนุ่ม
ครับ ความนุ่ม RC แน่นแน่นกว่า
คล้ายๆกันนะ
นุ่มกว่าครับ
คล้ายๆกันนะ
คล้ายครับ
ผมให้ความรู้สึกว่าคล้ายๆแล้วยิ่งโฟมเนี่ย นึกถึง Hyperburst ของ
ของ Skechers เลย
Skechers นะเพราะนี่มันไนโตรเจนเหมือนกัน
ครับ ครับ
กับอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Endorphin Pro
Endorphin Pro จะแต่ Endorphin Pro จะแข็งกว่าเยอะ
อ่า
แล้วก็
นี่คือเหมือนกับว่าเอา
มันเหมือนจะลงแบบฟาดเท้าอะครับ Endorphin Pro จะฟาดเท้า
Endorphin คือ
แต่ว่าอันนี้มันจะลงแบบ ลงนิ่มกว่าไม่กระแทกเหมือน Endorphin Pro ครับ
คือเอาแบบจุดด้อยของแต่ละ ค่าย
ครับ
มาปรับปรุง
ครับแต่ว่า
เทน พอดีเห็นรีวิวฝรั่งเขาผมพอดีไม่ได้จัดมาคือไอ Turbo Pegasus Turbo แต่ผมดูแล้วเนี่ยคล้ายๆ Pegasus
โอ้แต่
Upper
upper คล้ายครับ แต่ feeling ไม่คล้ายเลย
นะแต่ไม่นั่นเนาะ เฉพาะ upper เฉพาะ
ถ้า Pegasus Turbo นี่จะเบาอย่างเดียวเลยเบา
upper อืม
เบาแล้วก็
ส่
แค่นั้นเลย
งดี
แต่ว่าไม่ดีดไม่เด้งเบาอย่างเดียวเลย
คาร์บอนเป็นไงตัวนี้
เป็น คาร์บอนแผ่นคาร์บอนก็ มันคือความรู้สึกแผ่นคาร์บอนที่มันดังกริกกริกอะครับ มันจะไม่ค่อยมีแต่ว่า มันก็ดีดอยู่ มันก็ดีดดีดดีอยู่ครับแต่ว่า
อ่า ดีดีอยู่นะ
feeling ที่มันชัดๆเลยก็คือ firm แน่นแล้วก็
อ่า
เด้งแต่ว่าดีดนี่อาจจะต้องมีเค้นนิดนึงมันถึงจะดีด ต้องลงหน้าเท้าจริงๆอะครับ
อ่า ข้อเท้าเป็นไง
หลังเท้าไม่ค่อยล็อกอะครับ
ทั้งสองข้างไหม
สองข้างเลย
สองข้างเลยใช่ไหมของผมนี่เฉพาะข้างขวาข้างซ้ายพอได้อยู่
ครับ โอ้ครับครับ
ผมก็จัดไปแบบพยายาม ให้มันกระชับเดี๋ยวจะอาจจะต้องมัดใหม่
อันนี้ผมลองวิ่งเร็ววิ่งช้าแล้วก็ลองเดินดูด้วยลองเดินก็จะรู้ว่ามันเหมือนเป็นรองเท้าอัดลมยังไงบอกไม่ถูกอะครับ
อาจจะต้องมัดใหม่ มันไอ้นี่ไงไอ้ไนโตรเจนมันไงนะ
ครับเป็นรองเท้าอัดลม
สรุปแล้ว
ครับ สรุปแล้วก็ผมจัดรุ่น Elite ไปครับ ครับเดี๋ยวจะมารีวิวครับ
เดี๋ยวมารีวิวกัน Elite มาเนาะ
ครับ ครับ Elite สีเทา
เดี๋ยว Elite มาแล้วก็ น่าจัดไหม
น่าจัดไหมก็ น่าจัดนะครับแต่ว่ามันต้องเรื่องไซส์นี่ต้อง
นะต้องพิจารณาต้องใช่
เช็คข้อมูลดีๆเลย ครับ
นะ เอาเดี๋ยวไว้มารีวิวเต็ม
ครับ โอเคครับสวัสดีครับ
100โล นะครับนั่นแหละครับความคิดเห็นของเทนเทนนะฮะวิ่งไประยะหนึ่งนะครับวันนี้นะครับ เรื่องของการ ดีไซน์เขาเนี่ยนะครับผมว่ามันก็โอเคนะมันเก๋ดีนะครับ ตามสไตล์ของ Puma เขาจะเพรียวนะฮะนะครับแล้วก็เป็นสปอร์ตมากๆเลยนะครับ ทีนี้จุดเด่นเลยนะครับ โฟม นะครับ EVA เขานะครับก็คือเจ้าโฟม Nitro เนี่ยนะครับ ถ้าใคร ดูใกล้ๆเนี่ยนะครับ จะนึกถึง Hyper Blast ของ Skechers GOrun 8 นะครับหรือตระกูลของ GOrun เลยนะครับ นุ่มแน่นเด้ง นะครับโดยที่ไม่ต้องใช้ อันนั้นของ Hyper Blast นะครับแต่คู่นี้นะครับถ้าลงปลายเท้าเนี่ยนะครับเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็น คาร์บอนนะฮะ carbon composite plate นะครับอันนี้ถ้าใคร เข้าใจศัพท์ตรงนี้นะฮะเทคโนโลยีคอมเมนต์มาหน่อยกันแล้วกันนะครับ carbon composite นะฮะ plate นะครับเดี๋ยวผมขอเช็คข้อมูลอีกทีนะฮะ ใช่นะครับ เป็น plate ก็คือแผ่นคาร์บอนอยู่ตรงหน้านะครับเป็นรองเท้า ตัวรองแต่มีคาร์บอนนะครับทั้งหน้าและหลังหลังนี่ก็คือเขาใช้แผ่น TPU ครับเป็น TPU plate เพื่อทำมาเพื่อ ให้เสถียรนะครับไม่ให้พลิกไปพลิกมาแต่ผมว่ามันไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่นะครับ ถามว่าช่วยเรื่องความเร็วไหมอาจจะช่วยเรื่องของ ในคนที่วิ่งแล้วส้นลงนะครับคู่นี้นะฮะ Stack Height นะครับนะฮะด้าน หลังนะครับ drop นะฮะเอา drop ก่อนก็แล้วกันนะฮะ drop 8นะครับด้านหลังนี่32นะครับด้านหน้านะครับ24นะครับ โอเคเลยนะฮะแล้วก็นะครับ outsole นะครับ เป็น ยางนะครับ เขาจะเรียกว่า Puma Grip นะฮะ Puma Grip นะครับ ผม ประทับใจ ตรงยางด้านหน้านิดนึงทีแรกเนี่ยผมเห็นออกแกะออกมาจากกล่องเนี่ยนะครับผมคิดว่า โอ้จะเป็นแบบ คล้ายๆกับ แพนอะไรเงี้ยนะพอเห็นหนาๆอย่างเงี้ยนะครับแต่พอมาดูใกล้ๆเนี่ย ยางเนี่ยนะครับถ้าใครตีปิงปอง นะฮะ ยางจะเป็นแบบนั้นเลยนะฮะจะบางๆนะครับแล้วนุ่มดีครับนะครับไม่ใช่แข็งกระด้างนะครับหรือสมัยก่อนเนี่ยใครที่ทอย ใกล้เส้นตุ๊กตาใกล้เส้นเนี่ยนะครับไอตัวพลาสติกแข็งๆกับไอตัวที่เป็นยางนุ่มๆเนี่ยไอตัวเนี้ยเป็นยางนุ่มๆเลยนะครับแล้วก็ flex โอเคนะฮะแต่นะฮะคาร์บอนทั้ง นะครับค่อนข้างที่จะ แข็งนิดนึงนะฮะนะครับส่วนด้านตรงกลางเนี่ยก็จะเห็นเป็น แผ่นคาร์บอนเขาเลย นะครับ ทีนี้ การ สวมใส่การใช้งานสวมใส่ที่บอกไปแล้วนะครับใครที่คือพอดีไซส์ ในทางยาวแต่ถ้าใครที่ 2E หรืออย่างผมเนี่ยเกือบ 2E มีปัญหานิดนึงนะครับแต่ของผมวิ่งไปแล้วเนี่ยประมาณ30กิโลไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่เรื่องของการบีบรัดนะครับ นะฮะแต่อย่างที่บอกจะมีปัญหา ที่ข้อเท้านะครับมันจะไม่ค่อยอยู่นะครับแล้ววันนี้วิ่งยาวนิดนึงเนี่ยปรากฏว่า ข้อเท้าซ้ายนะครับตรงบริเวณในร้อยหวายเนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเริ่มมีอาการเสียดสีเนื่องจากเขายังล็อกดาวน์มันล็อกดาวน์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่เดี๋ยวคงต้องปรับนะฮะปรับเชือกดูอีกทีแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน100กิโลนะครับหรืออาจจะเป็น100ใหม่นะครับ ฝนตกวิ่งนะครับ สบายมากเลยอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าไอ้เจ้ายางตรงด้านหน้าเนี่ยนะครับคือ Adidas เขามี Continental เขานะครับSkechers ก็มี เป็น Goodyear แต่นี้เขาเป็น Puma Grip นะฮะ ผมว่าโอเคเลยนะครับรับได้เป็นธรรมดานะก็จะมีบางช่วงที่ เป็นเลนเป็นโคลน ไปลองลุยดูมันก็มีบ้างนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเกาะถนนดีมากเลยนะครับและเรื่องของการระบายไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับระบายดีมากผมขอยืมคำศัพท์ของโขงนะฮะ The Stick ของผมเนี่ยไม่มีจอกแจกนะฮะ ลุย น้ำขังไปเนี่ยวิ่งต่อไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วก็ ให้ความรู้สึก นะฮะ ผมว่า ถ้าเทียบกันเนี่ยนะครับเอารองเท้า3รุ่นมารวมกันเลยนะฮะ ให้ความนุ่มเวลาเดินเนี่ยนะครับเดินเนี่ยให้ความนุ่ม แน่นหนึบ เหมือน Endorphin Pro นะครับ Stack Height ถึงแม้ว่าอาจจะไม่เท่ากันแต่ว่าประมาณนั้นเลยนะฮะเวลาเดินนะครับออกตัววิ่งจ็อกไปเนี่ย firm จะ firm firm นิดๆคล้ายๆ Endorphin Pro แต่ ให้ความรู้สึกที่ดีกว่า นะครับเวลาวิ่งเนี่ยนะฮะวันนี้ก็มีน้องเบนซ์นะฮะมาช่วย ลากหน่อยนะฮะ เยาวชนทีมชาตินะครับเดี๋ยวมาว่ากันนะฮะ คือ เรียกว่า ตอบสนองได้ดีมากเลยนะครับ ลงตำแหน่งที่ 4 ฟุตเนี่ย แตะแล้วไปแตะแล้วไปเด้งดีดแน่นอนนะครับ สาย วิ่งลงส้นเจ้าตัว TPU ก็โอเคนะฮะช่วยได้นะครับ แล้วก็ แน่นอนครับความ ดีดนะครับการดีดการส่งตัวเนี่ย Hyperblast ของ GOrun นะครับ Skechers GOrun 8 นะครับคือให้ความสบายกับเท้านะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรองเท้าเทรนเนอร์จะเป็นรองเท้าวิ่งใช้แข่งก็ได้เนี่ย แต่ให้ความ สบายนะครับแบบ GOrun และ ตอนลงปลายเท้าแตะส่งแตะส่งเนี่ย นึกถึง RC Elite ของ New Balance นะครับ ผมวิ่งไปวันแรกเนี่ย ใช่มันเหมือนกับ3รองเท้า3คู่นี้3รุ่นนี้มารวมกันเลยแล้ว Puma ก็ทำให้มันดีขึ้น เอาคือดึงเอาจุดด้อยของแต่ละรุ่นมาเนี่ย แล้วมาทำ เป็นคู่นี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าคู่นี้นะฮะสั่งจากPuma USA นะครับ ทั้งหมดเนี่ย220 เหรียญสหรัฐนะครับรวมทั้งภาษีรวมทั้งค่าส่งแล้วนะครับรองเท้าจริงๆเนี่ย160 เหรียญนะครับแต่ทุกอย่างแล้วเนี่ย220 เหรียญนะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเข้ามาเมืองไทยหรือเปล่านะฮะก็ต้องรอลุ้นนะครับ Puma Thailand นะครับรองเท้าดีๆนะฮะรองเท้าวิ่งนะครับเป็นทางเลือกนะครับ ก็ วันนี้นะฮะเบื้องต้นนะฮะแล้วก็คร่าวๆนะครับกับ Puma Deviate Nitro นะครับเป็นรองเท้าที่น่าสนใจนะครับและใครเป็นแฟน Puma นะครับแน่นอนครับ นะฮะ เจ้าแมวน้อยกลับมาแล้ว พบกันใหม่นะครับ vlog หน้านะครับโอ้แล้วก็ผมเกือบลืมนะฮะเดี๋ยวนะฮะ vlog หน้านะครับ นะฮะ นะครับอันนี้ก็ มิสเตอร์เทนเทนนะครับ ได้พบกับ นะฮะทาคุมิเซนนะครับทาคุมิเซน7นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งนะครับไว้พบกันใหม่นะครับ vlog หน้านะครับจะพยายามทำหาเวลามาทำให้นะครับช่วงนี้ งานยุ่งนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องระวังนะครับอย่าลืมนะฮะ การ์ดอย่าตก นะครับตอนนี้นี่ล้อมรอบผมเลยฮะโควิด ระวังตัวกันด้วยนะครับ รักษาสุขภาพดูแลตัวเองนะครับ อย่าลืมไปพบกันใหม่ สวัสดีครับ